ไอ้นี่เอาจริงนะเนี่ย
อันนี้ในเรื่องหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยโอ้ตะล่อมตะล่อมอยู่ข้างหลังตั้งนาน
แม่คนอื่นก็ไม่เอาออกมานะ
ไอ้นี่ไม่เข็ดไม่หลาบเฮ้ยปั๊บเอาอีกแล้วปั๊บเอาอีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
มีเรื่องกันเหรอ ไปรอไปรอพี่อยู่ที่บ้านนะ รู้ป่ะเข้าใจนะ
โอ้โห รู้หมดแหละจะพูดปากนั่นแหละ เออ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เองมันเป็นไอ้เด็กรุ่นลูกเองจะพูดเรื่องอะไร
ทุกเรื่องแหละ ข้างหลังงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
ยิ้มยิ้ม
งุ้งงิ้งสองคู่แหละ
ไม่มี
ให้ให้บ้างไฟไหม้
ลูกจันหอมมากเลย ลูกแกมายุ่งกับน้องสาวฉันน่ะ
มันเป็นการแก้แค้นเว้ย
ไอ้คนจนไอ้คนไม่มีหัวนอนปลายเท้าหากินกับวัด
คนจนเป็นไงวะ
คนจนไม่มีจะกินนะสิว่าเฮ้ยหาหา
พ่อเองอะ เฮ้ยทำให้ข้าเจ็บใจอยู่ครั้งแล้ว
เฮ้ยอย่าพูดนะ
ตอนไหน
ใช่ดิแกไม่อยากให้พูดใช่ไหมเพราะแกผิดใช่ไหม
มันเรื่องราวระหว่างผู้ใหญ่เด็กไม่ควรรู้
ก็แกเลี้ยงเป็ดแกอยู่บ้านสินี่แกเป็ดมามากัดหมาฉันทำไมอะ แกก็รู้ว่าหมาฉันไม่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 สู้ไม่สู้คน
ทะเลาะกันมาสี่ห้าสิบปีนี่คือเป็ด
เออ
ไปไปกัดหมา
กัดหมาเนี่ยพ่อ
เป็ดกัดหมาไม่เท่าไหร่หรอก
แล้วเนี่ย ทำไมอ่ะ
แล้วทีตะแหวงน่ะปล่อยไก่ไปลัดวัวบ้านผมอ่ะ
เออ
ไก่ที่ไหนไปรัดวัว
อย่างนี้ตอบไงฮะไอ้แหวง
ฮะ
ไก่บ้านแกหรือไงมารัด วัวบ้านฉันเนี่ย
ไอ้
ไก่ไม่ใช่งูเหลือม
ไก่เป็นลูกงูเหลือม
เอาหยุด
ไก่เป็นลูกงูเหลือม
ผมคงจะหยุดเรื่องนี้ก่อนต้องต้องถามเรื่องนี้แหละมันเป็นไงไก่ลูกงูเหลือมอ่ะ
ไก่ลูก อ่ะ
เอาเอาไข่ไปฟักไว้
อ่า
อ่า
ไข่อะไรอะไรคืออะไร
ไข่ไข่งูเหลือมเนี่ยมันไปเป็นไปหลงไข่
อ่า
เออมันก็เลยเอาเอาไข่ไก่มาฟัก
อ่า
มันก็เลยออกเป็นเป็นไก่แต่งูเหลือมเข้าใจผิดนึกว่าไก่เป็นลูก
อืม
อ่า
เวลาไปรัดวัวไก่แสดงก็ไก่นึกว่าเป็นลูกงูเหลือม
เออ เออ
ก็เลยรัดวัวตาย่
ใช มีแค่นี้แหละที่อยากเล่าอ่ะ เออมันไม่หาแล้วก็ก็ช่างมันแต่ว่าเล่าให้มันเสียเวลาไปงั้นแหละ ก็แล้วแต่จะคิดไก่มันคิดว่าเป็นเป็นลูก
เออเข้าใจแล้ว
ไม่ได้จะหาว่าไม่มีที่มาที่ไปของการเล่นไง
รู้แล้วรู้แหละ
ไก่ไก่
รู้แล้ว
ไก่มันเข้าใจผิด
ก็คืองูเหลือมมันกำลังฟักฟักไข่งูเหลือมอยู่
อ่าแต่มีใบหนึ่งฟองหนึ่งเป็นฟองของไข่ไก่
แม่ไก่มาเจอไข่งูเหลือมไม่อยู่
เออ เออ
ก็เลยมาฟักไข่ไก่ไว้
เออ
แม่ไก่เข้าไป
ตายแล้วหลงกะหลงหลงหาไข่ตัวเองไม่เจอ
สูง
งูเหลือมก็มาฟักก็คิดเอ๊ะไข่ไหมฟองก็คิดว่าไข่
เออนั่นแหละ
ก็เลยฟัก
เออไก่ก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นงูเหลือมไง
ก็เลยมารัดวัวที่บ้านเรา
ก็เลยเป็นรัดวัวที่บ้านไง
กลับละ
เฮ้ย
อันนี้เข้าใจกันแล้วนะ
ผมไม่เข้าใจหรอก
ตะแหวงเข้าใจแล้วตอนนี้นะ
นี่ ไอ้แหวง
เออเข้าใจแล้ว
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เราเคลียร์กันไปลูกเองก็ต้องไปสอนอเพราะมันทำผิดมาก่อกวนในวัด
เฮ้ยผมไม่ไปนะ
ไป
กับที่การแกพกปืนมาล่ะและลูกแกเนี่ยฮะเดินกลางในวัดอย่างเงี้ย
มันเดินตรวจงานในวัด
ตัวงานบ้าบอเลยอ่ะ
ลูกฉันเป็นเด็กเรียนนะ
นี่ผู้ที่สอบมั้ยเนี่ยเดี๋ยวขอตังค์พ่อมากินซื้อกระดาษฟุตสแกป
พรุ่งนี้สอบแล้ว เห็นไหมมันรักเรียนขนาดไหนซื้อกระดาษฟุตสเก็ตซะด้วย
นี่เดี๋ยวพุธหน้านี่ก็ไปมอบตัวแล้วเรียนรอดอด้วยกลัวกลัวเป็นทหาร
เออนี่ก็เล่าไปเรื่อยเว้ย นี่
ปวดหัวมาตั้งแต่งูเหลือมเลยเนี่ยนี่มารอดออีกแล้ว
ฉันขอยื่นคำขาดว่าลูกแกอย่ามายุ่งกับลูกฉัน
รอดอเนี่ย รักษาดินแดน รอดอรักษาดินแดน
เพราะว่าดุษฎีเนี่ย
อืม
เขาจะแต่งงานกับหนุ่มกรุงเทพ
เพราะว่าเป็นคนคนสำรอง
รู้แล้วแก่จนหัวงอกก็รู้แล้วรอดอว่ารักษาดินแดนรู้แล้ว
ทีนี้เราเรียนจบแล้วมัธยมแล้วเราไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารไงเราก็เป็นเราก็
ก็รู้
ไม่ต้องไปจับไปจับใบดำ
เป็นพลสำรองไปกำลังไปกำลังสำรอง
เออ
กำลังสำรองเข้าใจไหมตอนนี้นะ
เข้าใจแล้ว
เออ
เล่นกี่ปีแล้วดอ
เราเราเรียนสองสองปี
สองปี
อืม
สาม
สามสาม
เรียนรัฐ
พ่อแต่หนูไม่อยากแต่งงานนะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่ต้องทะเลาะกันแล้วพ่อ ในเมื่อพ่อไม่ยอมให้ฉันแต่งงานกับลูกพ่อแล้วก็ ฉันสองคนก็ไม่อยู่ให้พ่อเห็นหน้าอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
ถ้าไม่ให้แต่งปีนี้หรือว่าวันนี้หรือว่าชาตินี้
ดุษฎี
ก็ไปแต่งกันชาติหน้า
ไม่มานี่
ไม่
มานี่ฉันกินเองอย่า
ไม่
ดุษฎี ดุษฎี
อยู่ไม่ได้ใหญ่
อ้า
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ลูกลูกพ่อ
ดุษฎี
อ้า
อะไรอ่ะ
ดุษฎี
เดี๋ยว นี่เอ็งทำไมลูก
แต่ฆ่าตัวตายตามดุษฎี
ยาพิษเนี่ย
พ่อเลี้ยงเอ็งมาเนี่ยเอ็งมาตายกับผู้หญิง
ครับพ่อ
มันอย่างนั้นอยู่แล้วแหละไอ้คนนี้มันอย่างนั้นอยู่แล้ว
เอาอะไรคิดไว้แล้วพ่อแม่ข้างหลังเนี่ย
เออมันเป็นอย่างนั้น
แล้วพ่ออยู่กับใคร
โธ่อย่าให้เล่าเลย
พ่อไม่เข้าใจพ่อก็ไม่เข้าใจพี่ก็ไม่เข้าใจ
ก็เรื่องผู้หญิงในนี่มันยอมตายได้หมดแหละ
ผู้หญิง เออผู้หญิง
มันไม่ห่วงข้างหลังหรอกไม่ห่วงข้างหลังหรอก
เออ
มันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
แล้วไอ้คนข้างหลังที่เลี้ยงเองมาเนี่ย
โอ้โห
โอ้พ่อ
มันไม่ได้คิดหรอก
ผู้หญิงคนนี้ผมรักเขามาก
มันไม่คิดถึงบุญคุณหรอกคนอย่างเงี้ย
ผู้หญิงคนเดียวตายเลยเหรอ
ผมต้องตายเพราะ
มันยอมอยู่แล้ว
จริงอ่ะ
ขอให้มันได้มาเพื่อนมันสองความต้องการมันแค่นั้นแหละ
เขาเป็นคนอย่างนั้นเหรอเนี่ย
โถ่เอ้ยรู้กันหมดแหละจะพูดหรือเปล่ากันนั่นแหละ
เมื่อก่อนเองก็ไม่เข้าบ้านมาสองสามปีแล้วลูก
นั่นไงนั่นไงนี่ก็รู้ดีอยู่แล้ว
เออโอ้ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย
ลูกพ่อแม่เองทำเงี้ยลูก
ผมรักเขามากพ่อ
นี่เอ็ง ยอมตายเหรอ
อะฮืออะฮือ
ปล่อยมันตายเดี๋ยวมาเอออยู่นะ
อะฮือ
ให้ไม่บอย
อะฮือเออเออ
ลูก
ลูกพ่อลูกพ่อ
แหมเหยียบสมิธเลยนะ
จุกเลย
นี่เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เหมือนแบบเหมือนหยิบหนอนนะ
มันมันมันนิดนิดนิดเดียวอ่ะ
ลูกพ่อ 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 เห็นไหมล่ะ
เป็นไงเนี่ย
เด็กก็ต้องมาตายสองคน
มันมันอย่างเงี้ยลุงแหวงครับ ผมว่ามันยังพอมีทาง
โอ้ น้องตายคนยืนนิ่งมากเลยเนาะ ถามจริงน้องไหมเนี่ย
จะทำไงอ่ะ
ก็ตาหน้าตาไม่ร้องไห้มั้งเหรอเนี่ย
ช้าไปแล้วช้าไปแล้ว
เห็นไหมล่ะ คนมันรักกันเนี่ยเอ็งเป็นพี่มันเอ็งก็ไปขัดขวางมัน แล้วสุดท้ายเป็นไงอ่ะ
ปล่อยไก่ไปเนี่ย ไม่ได้ผิดใครเลยไปที่ไปตาย
ลุงก็บอกแล้วว่าอย่าขัดขวางมัน
ไม่ได้บอกความห้ามมันที่ที่ไว้เวลาแกผิดที่ใคร โคตรใครจริงๆอะ
เนี่ยไปมาเรื่องนี้งงยิ่งกว่างูเหลือมอีกเนี่ยฮะ
มันว่าไงเนี่ยมันว่าไง
อะไรพูดอะไรพูดอะไร
ไม่น่าเข้าใจมันผิดเลย
เออ
อ๋อ
ก็เนี่ยไอ้ไม่ขัดขวางมันละสุดท้ายก็ต้องเสียน้องข้าก็ต้องเสียลูกไหมล่ะ
เพราะเองไงแหวง เองอทิฏฐิ
อืม
ทางแก้ไขครับ
ฮะ
แก้ไขได้ไงอ่ะ
นี่ครับ
โอ้แต่มันแก้ไขได้ก็ว่าแก้ไขหน้าก่อนดีกว่า มึงเกิดมาทำไมเนี่ยฮะ
อย่ามาดูถูกหน้าลูกฉัน
เดี๋ยวดูลุงแหวงลุงแหวงดู
อะไรเนี่ย
ทำไงนะฮะลูก มันช่วยได้ลูก ทำไมลูกกลัวปากอะลูก นี่อ่ะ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 ลูกพ่อว่าลูกไปโรยแป้งเนี่ยพ่นอย่างเดียวมันก็ฟื้นเนี่ย
อะไร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยช่วยลูกซะด้วย
เฮ้ยเอานี่ไม่ใช่เหรอเอา
อ้าวเฮ้ยตาย
เอา โอ้ย
อ๋อมันมันเห็นว่ามันตายมันเลยตายตามอีก โอ้ตายตาย เอาจัดจัดเข้าไป
อยากเล่นก็ไม่บอกเนาะ
ดุษฎีดุษฎีช่วยดุษฎีก่อน
ดุษฎี
ลูก
มันช่วยดุษฎี
เอ้ยเป็นไงลูกเป็นไงบ้าง
เรียบร้อย
ฉันอยากตายอ่ะ
ดุษฎี ดุษฎี
เฮ้ย
ดุษฎี
เอา เฮ้ย เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
ยังไงอ่ะ
ช่วยลูกข้าก่อน
เฮ้ยฝืนแล้วฝืนแล้ว
เฮ้ย ทีนี้
ฝืนแล้ว
ลูกพ่อ
โอ๊ย
เฮ้ยเป็นไงบ้างลูก เฮ้ย
เฮ้ย
ฟื้นแล้ว
พี่ไพวัน
เดี๋ยวช่วยลูกเอง
ลูกพ่อ
พี่ไพวัน
เอา
พี่ไพวัน
เฮ้ย หมดแล้วนี่หว่าไอ้ไอ้แหวง
แล้วอ่ะ
เหลือชุดเดียวจะเหลือชุดเดียว
ทำใจทำ นี่คนขายยาเหรอเนี่ย
วันนั้นวันนั้นฉันบอกว่ายังไงมีขวดเดียว
บอกว่ามีขวดเดียว
อืมอ่ะอันนี้มีอีกชุดหนึ่ง
อ้าว แล้วยังไง
เอาแป้งโรยก่อนเอาแป้งโรยก่อน
เออ
โอ้หมดขวดเลยอ่ะ อย่างนี้ไม่มีทางตายแล้ว
เฮ้ยฟื้นเลย
ฟื้นแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวรอน้ำก่อน
ผมไม่ตายแล้วพ่อ
เอ็งจะมาตายกับผู้หญิงคนเดียวไม่ได้ลูกเอ้ย
อย่าไปขัดขวางความรักเขาเขารักกันก็ปล่อยให้รักกันไป
ไองานปีนี้อ่ะมันจบด้วยเหตุการณ์ก็โอเคแล้วแต่ไองานวัดต่อไป
ชื่องานอะไรพ่อ
เขาเรียกงาน Workpoint
เออ
Festival
วันที่วันที่
วันที่
แปดเก้าสิบ
กรกฎ
เออ
ที่เมืองทองเนี่ย
า ใช่
งานวัดเนี่ยสนุกสนานกันนี่อีก
มีสาวน้อยตกน้ำป่ะ
มีครบหมดรายการแต่ละรายการจะยกฉากไปให้ดูกันแล้วก็
มี
เออ
ดารามากมายศิลปินในสังกัดนะ
แก๊งสามชาไปไหม
ไอ้มัมไอ้โหน่งคุณเท่งนี่ไปหมดเลย
โอ้ยมาไม่นงคุณแท่งด้วย
ผม
สวัสดีครับคุณปัญญา
วันนี้ก่อนเลยครับครับ
เที่ยวงานวัดค่ะ
งานวัดแปดเก้าสิบมีขายไหมเนี่ยมีขายไหม
ต้องมี
แปดเก้าสิบโอ้มีทุกอย่าง
โอ้โห
ค่ะ
มีร้านดารา มีร้านดังๆออกร้าน มีรายการนี่ชิงร้อยชิงล้านมีร้านรายการกู้อีจู้ขอนอวดผีชิงร้อยชิงล้าน
ดาราเพียบดาราเพียบ
ค่ะ
ศิลปินดาราครบ
มีหนังกลางปงกระแปงเหมือนวัดหมด
มีหมดมาเป้าเมียงูมีหมด
แก๊งสามชาติมีใครบ้างเนี่ย
มีคุณมีไอ้ไอ้ไอ้มามไอ้โหน่งแล้วคุณเท่ง
ไปไปไปกันขอบพระคุณมาด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เราจะไปหากันต่อ
อ้าว ไปต่อกันที่มาม่าฮาหลังฉากเลยค่ะ
เอาละครับไปแล้วครับเออไปเร็ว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 
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา
สงสาร
น่ารักน่ารัก
สนธยามาก
หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง
ดาราเป็นดารา
ลำบนก็ จะทน
ความรักความรักเจ้าพ่อ หนูไม่รู้ ว่ามี
มา